สวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะวันนี้นะคะแอดมินก็ มาตามต่อแนวทางเลขลาวคือเก่านะคะท่านผู้ชม ในป่าเนี่ยละเจ้าป่านะคะ โอ้มาขอเลขลาวเด้อยามือนี่ เป็นความเชื่อนะคะท่านผู้ชมส่วนบุคคลนะคะชื่นชอบนะคะก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านแนวทางเลขธูปนะคะ หวยลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชม อันยุ่งก็ไล่หลายอากาศ มืดมืดคึมคึมมือนี่คือฝนที่ตกเนี่ยท่านผู้ชม มืดอือคืออยู่ในป่าก็ได้ โบมาเป็นมูนะเอาเอาเอา โบโบมาแม่โบ จุดเลขถูกกันนะคะคุณผู้ชม ยาเอ้ยขอเลขลาวแม่นๆเด้อว่าได้ขอมา เลขลาวมือนี้ละยา มันจัน เลขถูกเป็นแม่นเด้อ ว่าได้มาเขาฟันนี่ยา บ่ใหม่บ่มีบ่แต่เก่าเด็กใบใหม่ยาคือแม่นค่ะ ปาด นี่เนี่ยท่านผู้ชม เลขสองสี่อยู่ในใบไม้ไหม งามงามเลย เอาอันตะวานี่ก็เป็นสายตาของแอดมินหรอกว่านะคะ เลื่อนมาก่อน ซ่องหาตัวเลขก่อนนะคะ เลขสองล่ะท่านผู้ชมล่ะ โอ้ยเลขเจ็ดสามหรือแปดสามเนาะท่าน รอรุ่นเลขถูกก็เนาะนะคะหันบ่เห็นตัวเลขก็ได้นะคะ ก็เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนา เลขเล่าเจ้าป่านำโชคนะคะ อาดมาสองตัวนี่ไหมมาแม่โบมาแม่ นี่ก็น่าใบใหม่ใบนี้คือมีเลขเนาะ ใบนี้ก็งามคือกันนะคะ นะท่านผู้ชมเบิ่งเอา นี่ไหมท่านผู้ชม สองเจ็ดสามโอ้เดี๋ยวมาสวยแต่ท่านผู้ชมนะคะ เบิ่งเอาเด้อเลขถูกนะคะ สองเจ็ดสามนะคะเลขมางามคักแท้ นะคะ แนวทางเลขทูบนะคะเจ้าป่านำโชคนะคะส่วนตัวที่มองเห็นก็เป็นสองสี่ เออสี่แปดสองนะคะแปดสองสี่นะคะ อ่ะก็ขอมีโชคมีลาภนะคะเฮงๆใน เด้อยาเอ้ยเขาเด้อสามตัวนะคะ สองเจ็ดสามนะคะ เอาเลขสี่ใส่นะท่านผู้ชมสี่สองเจ็ดสามนะคะเลขทูบสองเจ็ดสาม ไปชมปลากันก่อนนะคะ